เอาสวัสดีครับ ผมจะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบ เททุย กลาง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า slope bob นะ บ๊อบลาดชัน ข้างหลังสั้นข้างหน้ายาว นางแบบวันนี้มาไกลนู่นอยู่นู่นน่ะ อยู่ประเทศอะไรครับคุณลูกค้า
อยู่ตุรกีค่ะ
อยู่เป็นชื่อชื่ออะไร
ชื่อแพทค่ะ
ไม่ ชื่อคุณภาษาตุรกีอ่ะ
ชื่อแพทค่ะ
มิสเตอร์มิส Missus แพท ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีคนอยู่ที่อยู่ตุรกีหน่อยดิ
Merhaba kolay gelsin.
แปลว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในวันนี้นะคะ
<laughs> โอเค นะครับทำไมถึงอยากจะตัดผมทรงบ๊อบเท
เพราะว่าไปตัดที่อื่นมามันไม่ถูกใจอะ
อืมครับแล้วก็เคยไปตัดผมที่ตุรกีตุรกีไหม
ไม่เคยค่ะมีแต่แฟนตัดให้
เพราะอะไร เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าแฟนก็เป็น
เป็นช่างทำผมที่ตุรกีใช่ค่ะ
เป็นช่างซาลอนด้วยใช่ไหม แต่ว่าลูกค้าเยอะสิก็เลยไม่มีเวลาดูแลแฟนตัวเอง
ลูกค้าเยอะค่ะ ใช่
นะครับก็ไม่เป็นไร เอาเงินไว้ก่อนนะโอเคก้มหัวลงครับ แอบดูกระโหลกศีรษะลูกค้า มีความทุยหรือเปล่า ทุยนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มทุยขึ้นไปให้ลูกค้าไปอีกห้าสิบจะให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ แบ่งผม เป็นอะไร มุมฉากขึ้น ลูกค้านะคุณแพทเขาไปยืดผมมานะ นะครับยืดผมมาแต่อยากจะ เปลี่ยนทรงใหม่ เบื่อนะไอ้ผมผมทรงบ๊อบ หรือว่าทรงสไลด์ตัวยูนะเบื่อแล้ว เอาบ๊อบเทนะครับ ยกผมขึ้น เก้าสิบองศา บิดเลยไปด้านซ้าย ความยาว ประมาณสามนิ้วนะ ตัดเลย ตัด หวีโน้มมา หา center แล้วตัดเลย ยกขึ้นมานะครับ deep parting ต้องการให้อะไร ให้ปลายผมมันพิ้วหน่อย ตอนนี้มันหนาอยู่ นะครับ
ผมหนูทรง มันไม่เหนียวนะ อืม
เอาชั้นที่อะไร
จะได้มาซื้อมาใช้
ชั้นที่สี่ลงมาเลย บริเวณเหนือใบหูนะครับ
อืม เออเหรอฮะ อ๋อ
ดึงผมขึ้นมาเท่าไหร่
อืม
สี่ห้าองศาก็พอนะเห็นใกล้ลายไหม ไม่เห็นจะตัดนะ
ค่ะได้
ลูกค้าถามว่าผมที่ยื่นมาตัดบ๊อบทีได้ไหม ตัดได้ครับตามรูปทรงเป๊ะเลยแต่ว่าถ้าต้องการจะให้มันเข้ารูปเข้าทรงก็คือต้องมีการได วอลลุ่มนะครับ ไดมันพองเป็นรูปตัว C นะครับ ต้องใช้ แปรงได หรือใช้ตัวหนีบเพื่อไฟอ่อนๆนะหนีบให้มันโค้งนะ นะครับ เอาชั้นที่สี่นะครับด้านข้างมาตัด นี่อะไร ดึงนะครับโน้มผมมาข้างหลังสี่ห้าองศาเห็นใกล้ลายไหม ช่างใหญ่เห็นนะช่างใหญ่ก็ตัดเลย ใกล้ลายอยู่นี่ตัด ผมลูกค้าเส้นเล็กแล้วบางนะ อย่าสับแซกเข้าไปลึกนะ สัตว์ point ตัด point cutting นะครับ หรืออะไร สับเข้าไป ไม่ลึกนะตื้นๆนะครับแล้วก็กรีดผมไปหาอะไรหางคิ้วเลย
ผม
นะครับนะ
ผมยืดหมดละเพราะว่า
มา
นี้ อืม
หวีผมมาด้านหลังครับ หวีผมมาด้านหลัง
ซอยไปเมื่อเดือนหนึ่งไงแล้วพอดีไปทำตาแล้วก็
กด หวีข้ามหูมาแล้วกดให้ผมมันกระเดิดขึ้นไปนะ
ไม่ ว่า ไม่ไม่
กดนะ แล้วก็
นั่น
ตัดอะไร
ช่วง อืม
ตัดเทเลย นะครับ หวีโน้มมาข้างหลัง
จริงๆจองวันที่สิบเอ็ดก็เลยบอกเออเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนเป็นวันนี้มาสะดวกก็
กดเนื้อไม่หู
เออ
แล้วตัด นะ ลูกค้าต้องการเป็นบ๊อบเทยาวนะ เพราะฉะนั้นข้างหน้านะครับเราโน้มมาข้างหลังแล้วตัดให้มันยาวที่สุดนะ ถ้ามันยาวเดี๋ยวลูกค้าสั่งขยับเองนะ จะเพิ่งไปคิดแทนลูกค้านะ เพราะลูกค้าบอกว่าให้ช่างคิดแทนแล้ว เมื่อวานนี้ตัดสั้นเลยบอก ค่าลมเสียอยู่ตอนนี้ เมื่อวานไปยืดด้วยใช่ไหมคุณลูกค้าคุณแพทย์
ใช่ค่ะ
ผมยาวเท่าไหร่เมื่อวาน
ยาวถึงกลางหลังแล้วค่ะ
ถึงกลางหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
วันวันไม่ได้หยุดใช่ไหมที่นี่ วันที่ไม่หยุดใช่ไหม แต่ต้องจองเนาะใช่ไหมเออเอา
กรีด ยกขึ้นมา กรีดมา
ซื้อ วัน
บีโนมาด้านหลังแล้วตัด ก็ได้แบบเทไปแล้วข้างๆนะ ความยาวเท่าเดิมไปก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
เซร่าไม่เอามือเข้าปาก
เอียงคอนิดนึงครับ กรีดผมนะครับตั้งแต่ขวัญไปหาอะไรหางคิ้วนะ อะไร ยกผมขึ้นสี่ห้าองศาแล้วสับแซก
เนาะ ถ่ายถ่ายถ่ายให้หน่อย ถ่ายข้างหลัง อ่ะ ไปด้านข้าง
ปกติคุณแพทย์นี่เป็นผมสภาพอยากโศกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อยากโศกหรือฟูด้วย
อ่า
ทั้งหมดอะค่ะที่ไม่ที่มันไม่ดีอยู่ในหัวทั้งหมดเลย
มีมีทั้งสองอย่างเลย อ้าวเหรอ
<laughs> ใช่ ทั้งโศกทั้งฟูทั้งบางทั้งเส้นเล็ก
โอ้ครบเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่ะไม่เป็นไรยืดไว้ก็จะได้ ไม่ฟูไงใช่ไหม
ค่ะ
สิ่งที่ต้องการคือไม่ฟู หวีมา มา หวีมาโน้มมา กดเนื้อไปหู กดหลังไปหูหย่อนหย่อนนิดนึง แล้วก็ตัดตรงๆไปเลยผมบาง ยกขึ้นมา สี่ห้าองศาแล้วสาวแซก ข้างหน้านะไม่ต้องตัดนะปล่อยเลยไม่ต้องมายุ่งนะเพราะมันสั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
บ๊อบเทความจริงอะมาตรฐานมันต้องยาวลงมาเลย ยาวลงมาถึงนี่นะครับ แต่เขาหายไปเท่าไหร่สี่นิ้วห้านิ้วก็ไม่เป็นไรเลี้ยงใหม่อีก สามสี่ เดือนก็ยาวใกล้ๆเคียงกับฐานทรงแล้ว นะครับ ยกผมเท่าไหร่สี่สิบห้าองศา ช่างใหญ่ตัดบ๊อบเททุกวันก็ จะมีทั้งทุยต่ำทุยกลางทุยสูงมียาวมีสั้น ความยาวไม่เท่ากันนะเพราะอะไร แล้วแต่ลูกค้าสั่งไง ลูกค้าบางทีก็สั่งทุยสูงทุยต่ำ เขายาวเท่านั้นเท่านี้เราก็ต้องคำนวณให้ได้นะ หวีเสยมาหลังบ้านเลย
นี่ เดินทางมาชั่วโมงสองชั่วโมงตัดผมสิบห้านาที
หวีเสยมาหลังบ้านนะครับ
เดินกลับมาอีกสองชั่วโมง
ยก
ฮัลโหล
สับแซก นะครับ
คุณ
หวีเสยมา ดึง ดึงดูว่าซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่าดึงดู ปล่อยให้ผมตกธรรมชาตินะ
เสี่ยวเหวยอ่ะเออ对不起嘞
ดึงดู
เมื่อกี้สระผม
ดึงสี่ห้าองศาก็ได้
เออ 我跟你讲哈，สองวันนี้สองวันนี้ก็คุยโทรศัพท์มีหลายคนเขาบอกเขาไม่ไปเขาไม่ไป <laughs> มีมีจันทาเขาไปเออ
หลังจากเรา
就是
เป่าแห้งใช่นะทีนี้เราก็อย่าอย่าเพิ่งใดนะ
就是钱呐、还没转进去啦，骗人家真的。
อย่าเพิ่งใดนะเราอะไร เราเป่าผมให้แห้งแล้วก็มาแต่งกรอบทรงนะ
เขาบอกว่าต้องรออีซิว他说要等一秀来签名。
นะ เราไม่ได้อยู่ปักกิ่งนะตอนนี้เราอยู่กำเนิดซาลอนนะครับ
他说他要
เดี๋ยวเราอยู่ร้านกำเนิดซาลอนนะ โน่นนะครับดู แอบลูกมาตัดผมดู
เออ
เดี๋ยวลูกก็รู้แล้ว รู้เพราะไอ้เสียงภาษาจีนนี่นะ อ่ะเราก็ตัดไป
就是就是前一次那个那个วัชรี他讲，你们做一个丢脸的事情。
ตัดกรอบทรงให้อะไรให้มันกรอบให้มันคมนะ
วัชรี他พูดไปเลยว่าเนี่ยทำน่าเกลียด
นะ
ทำไมต้องไปเบิกเงินเขาออกมา
ดู
โอ้ ก็เลย
อ่ะเอียงคอครับ
ตัวแสบตัวแสบอืม ใช่ อืมตัวแสบจริง
ให้ลูกค้าถอดหน้ากากอนามัยออกนะแล้วก็อะไร ตรวจสอบใช้หวีด้านถี่นะครับ
เออ เออ
ลากผมตั้งแต่
เขา
กลางศีรษะลงมานะ
ทุกคนเขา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 มีตาดูอยู่แล้วแต่ละคน
ให้ตกศูนย์องศานะ นะครับเราก็ใช้ตาดูนะ
他他他还要叫美珍的做副主席，潮州的美珍说我不要。
ลากลงมานะครับลากลงมา เนี่ย ลากลงมา หวีช้อนนะครับหวีช้อนมาดู
潮州
ช้อนแล้วคีบ แล้วก็ตัด point cutting โน้มผมมาด้านหลังยกสี่ห้าองศาแล้วก็
潮州
point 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 point
ใช่
เพื่อต้องการอะไรให้ความยาวข้างหน้ายาวๆนะ
อ๋อ 我我不要，我退出了，我不要，我说
เราถึงโน้มมาข้างหลังนะครับ
什么都不要，
นะเอียงคอไว้ครับ
我不做，我不做。假如假如假如ไม่ใช่一一秀一秀叫我进来，就是我做他的资深
เก็บไว้นะห้ามตัดนะ ปล่อยไว้ นะครับ
资深顾问就可以，我不做副主席了，
พอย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 คัตติ้ง
我不要，我ไม่เอาเลยไม่อยากยุ่ง
พอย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 
มาก 真的
พอยพอย
下下去呢，就是
อืมครับ
一一些一些
แล้วก็อะไร ข้างนี้แล้วก็อะไร
一些那那ขนาด
พอยพอย
เอ่อดวงใจยังเสี่ยง他明年祈求他的意思，他说不要，他不他他不要做秘书，然后他这两两三天
พอยพอยพอย พอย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 
他回去了，那就打电话催他，我我想我想要来做你的秘书，就是我我我也找人，我我有人了，ปฏิเสธไปเลย แต่起初他就ปฏิเสธ他นะ
Backhand slide มา เอียงก่อนนิดนึง
ใช่ใช่ เออ ไม่เอาใช่ไม่ได้ 明年我们也也也不用叫他做什么了，明年
ใช้หวีด้านถี่ลากผมมาตรวจสอบนะ
嗯。
ลากลงมา ค่อยๆลากลงมาเนี่ย นะ ใช้หวีช้อนขึ้นมา คีบ
เออ
โน้มมาแล้วก็ตัด
เออ ใช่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 
เก็บรายละเอียดนะ
ไม่ไม่ไม่ได้เขาเขาไม่เอาอยู่แล้วอีซิวบอกว่าถ้าถ้าเขินเข้ามาก็ยุ่งตายเลยก็ทำงานไม่ถูกหรอกอืม
พอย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 
เมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้ก็มีคุยโทรศัพท์กันแค่บอกตกลงทางนู้นก็ก็ตอบรับมาแล้ววัดอ่ะทีนี้เรื่องกำหนดวันที่我我我姐姐给他三十号十月三十号นะเอาเดือนเอาไปเดือนตุลาเลยเออแล้วก็จัดกิจกรรมที่นู่นเลยสองสามที่แล้วก็ไปเชียงรายด้วยใช่ไหม
ยิงหอน เงยหน้าขึ้นเงยหน้า ดึงดู
จะได้เตรียมแผนไว้นะ ถ้าหลังจูไทยก็ปังหมังทาหลังจูไทยก็ปังหมังทา อ่าไม่ไม่ อ๋อ
ยกผมขึ้น
อ่าอ่า
Deep cutting
ใช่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 อ่า เราเป็นผู้หญิงหมดอ่าแล้วเราไปทำกิจกรรมที่นู่นนะนะเออขึ้นไปเชียงรายไป
ผมจะ deep cutting จากบนลงล่างนะ
ไปแจกทุนเออไปเชียงใหม่ก็ไปแจกของช่วยคนยากจน
เพราะผมรู้ชอบผมไง ว่าผมชั้นที่สองอยู่ไหนชั้นที่หนึ่งอยู่ไหน
เพราะว่าอันนั้น หลังจูทาทาเดี๋ยวอันอัน
แล้วก็ชั้นที่อะไร
พิเศษ
ชั้นที่สามอยู่ไหนนะครับ
เดี๋ยววันที่เก้าเขาพรุ่งนี้เข้ามาพรุ่งนี้เข้ามา
ยกขึ้นมา deep cutting
อีซิวอีซิว ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่อืม
มา
อ่าค่ะค่ะค่ะสวัสดี แน่นอนแน่นอน
จะสับบางกว่านี้นะเดี๋ยวผมลูกค้า
แน่นอนแน่นอนเออ 不要了
บางเกินไป
哎呀假如进来人都不会做会做事情的，真的乱七八糟。ไม่
ค่อยๆทำทีละชั้นนะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
อย่าเยอะนิดเดียว
เออค่ะค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ对不起ไอขอโทษนะคะ อ่า พอดีพอดีเมื่อกี้เขาโทรให้พี่ เราโทรสระผมอยู่ ก็เลยไม่สะดวกคุยโทษทีนะคะ
ขอกระจกหน่อยครับขอกระจกหน่อย
เขากำลังส่งส่ง นั่นอยู่ใช่ไหม
ความทุย พอดีไหมนี่ทุยกลางนะ ไดยกโคนขึ้นมันก็จะพองมากกว่านี้ นะครับแต่นี่เป็นผมเลย ยืดมาเมื่อวานเป็นธรรมชาตินะครับก็จะได้ระดับนี้ งามแล้วสวยได้สามเดือนนะการันตีให้ความทุยเดี๋ยวดูวิธีการได ลูกค้านะครับถ้าอยู่บ้าน เป่าผมไม่แห้งสระเสร็จแล้วใส่อาหารผมแล้วเป่าผมไม่แห้ง นั่นแหละ เพราะอะไรเมื่อวานนี้หนีบรุนแรงมาแล้วเนื่องจากลูกค้าไปยืดนะ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงการหนีบผม ถ้าหนีบอ่ะมันจะแห้งมันโดนความร้อนปะทะกับเส้นผมโดยตรงไงเหมือนเตารีดอ่ะไปรีดผ้าบ่อยๆ มันก็กรอบมันก็ยับเหมือนกันเส้นผมก็เหมือนกัน ก็เหลือเรื่องอะไรย้อมผมพี่โคน ผมขาว สี่สิบเอ็ดนะเรื่องปกติช่างใหญ่ก็ขาวเนี่ย มันหลีกหนีไม่พ้นนะไอ้เรื่อง ความแก่นะทุกคนต้องเจอและมีนะ ครับ มาดูวิธีไดผมครับไดยังไงให้มันได้ความทุย ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ ผมมีวอลลุ่ม นะครับ นะครับช่างคนที่ไดอยู่นี่เขาชื่อช่างอูนะตัวอ้วนๆหน่อยครับเขาใช้ไฟอ่อนนะเขาไม่ได้ใช้ไฟแรงนะ เนื่องจากผมแห้งแล้ว เขาใช้ไฟอ่อน ช่างช่างอูก็จะไดยกโคนขึ้นเก้าสิบองศานะ เขาจะม้วนเข้าม้วนออกเพื่อให้ปลายผมมันงอตัวนะ ก่อนที่จะปล่อยผมออกจากแปรง ครับช่างอูใช้ความร้อนแล้วก็ใช้อะไรลมเย็น เป่าเพื่อให้ผมมันคลายตัวแบบบนอากาศนะ ให้มันเซ็ตตัวบนอากาศเลยแล้วหมุนลงนะครับ ผมลูกค้าของคุณแพทก็จะมีวอลลุ่มขึ้นมาทันตาเห็นนะ นี่ครับ นะ ไดเข้าทรงมันไม่ยากนะครับเรียน เรียนเท่านั้นถึงจะทำได้ นะครับ แบ่งผมด้านข้างก็แบ่งสักสองชั้นนะครับหนาหน่อย ม้วนปลายผมแล้วก็โน้มปลายผมไปด้านหลังนะครับ โน้มไปหลังบ้านนะ นะครับก่อนจะปล่อยปลายผมก็ ช่างอูก็จะทิ้งโค้ง นะครับสี่สิบห้าองศา ใช้ความร้อนแล้วเอาอะไรก้นไดเข้าไปดันเพื่อให้ ผมมันเซ็ตตัวนะครับ
ถ้าจะนั่งสวนทางข้างอ่าทางแบบ แบบฝั่งนี้
กลางก็ได้ข้างก็ได้ ตรงกลางเลยเหลือร้าน
ร่วง
ทีนี้เราก็มารื้อผ้าออกนะ ตรวจสอบนะครับว่า ผมของเรา จะต้องมีการเก็บรายละเอียดตรงไหนบ้างครับ แต่ความอะไร ความหนา โอเคแล้ว จุดเด่นของทรงนี้นะครับ มีอยู่สองจุดนะ ก็คือความยาวข้างหน้ากับทุยข้างหลังนะ นะครับ ขอกระจกมาให้คุณแพทดูหน่อย อ่าวันนี้ก็ เดี๋ยวให้คุณแพทก็ดูข้างหลังหลังจากได ไดแล้ว volume ขึ้นมาไหม
ค่ะ
volume ขึ้นมา ทำไมหัวเราะลูกค้าหัวเราะอ้าวดูความทุยเห็นไหม
เห็นค่ะ
ความทุยความเทข้างหน้าเอายาวยาวของเดิมนะยาวที่สุดเลย
ค่ะ
นะครับ ความเด่นก็อยู่ตรงรากไอ้นี่นะครับตรงทุยข้างหลังนะครับ ตรงนี้การันตีให้สามเดือนนะความทุย พอสามเดือนมันจะห้อยลงมา
ค่ะ
มันจะห้อยลงมาถึงฮิสตันบูล <laughs> ต้องพูดฮิสตันบูลหน่อยเมืองหลวงเมืองเมืองหลวงประเทศของตุรกีชื่ออะไรนะ
อังคาร่าค่ะ
อังคาราอยู่ห่างจากฮิสตันบูลไกลไหม
ไกลค่ะเหมือนกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะสิบสองชั่วโมงขับรถ
กี่กิโล เป็นพันกิโลเลยเหรอแปดร้อยพันโลเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วเมืองก็สวยงามเคยไปเที่ยวไหม
เคยค่ะ
มันดียังไง
มันก็มันก็ไม่สู้อิสตันบูลหรอกเพราะว่าอิสตันบูลมันเป็นเมืองหลวงเก่าใช่ค่ะ
เหรอ มีทุกอย่างถูกไหมมีทุกอย่างที่นู่นก็อาจจะต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนย่างกุ้งอะใช่ไหม ก็ขอให้ครอบครัวคุณ แพท มีความสุขความเจริญความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้น้องชื่อน้องอะไรนะ
เซอร่าค่ะ
น้องเซอร่าลูกสาว เรียนหนังสือเก่งๆเป็นที่รักของเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ สังคมประเทศชาติลูกครึ่งด้วย มีทายาทแล้วนะ อยู่สองประเทศเลยนะทั้ง ตุรกีแล้วก็ประเทศไทยนะก็มีตายาย
ใช่
ฝั่งของน้องนุ่นเป็นตุรกีใช่ไหม
ใช่ค่ะปู่ย่าปู่ย่า
ตาปู่ย่าเออปู่ย่าปู่ย่าใจดีไหม
ใจดีมาก
อืม เขามีหลานคนแรกวะ
ใช่ค่ะ
รวยทางนู้นเป็นไงเขาทำอาชีพอะไรที่นั่นนะ
เกษียณแล้วค่ะ
อ๋อเขาเสียเป็นราชการใช่ไหม
ไม่รับไม่ราชการค่ะแต่เขาก็เกษียณรัฐบาลก็เลี้ยง
ก็ดีประเทศไทยอะ
<laughs> ไม่รู้
ประเทศไทยใครจะเลี้ยงพวกเราทีนี้ต้องหากินเองใช่ไหม
ใช่
เบาหัวไหม
เบาค่ะสวยด้วย
<laughs> ทีแรก บอกว่าให้มาแก้ผมจะแก้ทรงอะไรฉันอยากได้ไม่รู้เหมือนกันแล้วยังไงถึงอยากจะตัดผมทรงบ๊อบเท ไม่กลัวซ้ำกับคุณแม่หรือคุณแม่กับบ๊อบเท
ปกติก็บ๊อบเทอยู่แล้วแต่ร้านเมื่อวานตัดไม่ได้เรื่องเลยก็เลย
สั่งทรงอะไรไป เมื่อวาน สั่งยืดอย่างเดียว
ก็ สั่งยืดสั่งตัดแล้วก็สั่งยืดอะค่ะ
คุณสั่งตัดทรงอะไรอะ
ตัดบ๊อบเนี่ยค่ะตัดทรงบ๊อบเนี่ยแหละ
แล้วทำไมได้ทรงสไลด์ตัวยูมา
ก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกทรงอะไรหนูให้เขาดูรูปเอาอะแล้วเขาก็ตัดมาให้แบบเนี้ย
เหรอ
ตัดแบบว่าสองสามทีเสร็จเลย
อืมเขาตัด advance ตัดเก่งหรือเปล่าสองสามทีเสร็จ
ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะเก่ง
ไม่ <laughs> น่าจะเก่งเอาก็พัฒนาฝีมือไปนะเนื่องจากนี่คุณแพทนะครับเป็นลูกค้าจริงๆเลยขอความอนุเคราะห์ คุณแพทถ่ายวิดีโอนะเพื่อส่งเสริมประชาชนมีงานทำเพื่อให้นักเรียนช่างรุ่นน้องแล้วก็ช่างตัดผมรุ่นน้องได้เอาความรู้ไปต่อยอด ฟังฟังคำสั่งลูกค้าให้ดีว่าเขาสั่งทรงอะไรเป็นไปได้หรือเปล่า คุณแพทก็กุ้มใจอยู่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชอบทรงบ๊อบเทนะ ก็ให้เขาเลือกเขาก็เลือกบ๊อบเทก็ตัดมาเลย นะครับก็ดูสองเวอร์ชันทั้งผมธรรมชาติใช่ไหมคุณแพทย์กับผมที่ไดเสร็จแล้วมันก็ได้ประมาณนี้ขอให้เฮงให้รวยเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ค่ะ
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อายุยืนคุณแม่ด้วยขอบคุณแม่ด้วยขอบคุณคุณแม่ด้วยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องซาร่าด้วยบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย